สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวง ทั่วไปนะคะ ของปี 2567 ของชาวราศีพฤษภค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 เมษายนถึง 20 พฤษภาคมนะคะ ดวงนี้เป็นดวงทั่วไปไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่ง ก็อยากให้คุณมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ ก็ ตามสเต็ปปูเนาะคุณนายสายเสมอนะคะ คนอื่นเขาไปแบบดวงรายปีกันนานแล้วปูเพิ่งมานะคะ ก็ไม่ว่ากันเนาะใจเย็นๆ <laughs> ตอนย้อนไปเรื่อยๆนะคะสำหรับช่องนี้ ก็สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ พื้นฐานดวงของคุณคุณได้ Six of Cups เลยนะคะ ตัวตนของคุณตลอดทั้งปีนี้นะคะ คุณได้ Six of Cups นั่นหมายความว่ามันจะเป็นช่วงเวลาจังหวะเวลาของการที่คุณนึกถึงอะไรเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆนะคะ โดยเฉพาะในช่วงจังหวะเวลาที่คุณแบบมีความเหงา มีความเปล่าเปลี่ยว มีความแบบทุกข์ใจนะคะ เหมือนตัวคนเดียวเจอกับความทุกข์ทรมานนะคะ มันเลยเป็นทำให้คุณนึกถึงอดีตที่ผ่านมา นึกถึงเรื่องราวดีๆที่มันเคยเกิดขึ้น เป็นกำลังใจ รู้สึกว่าจะมีการที่แบบอาจจะมีการตัดสินใจบางสิ่งที่มันผิดพลาดขึ้น หรือเกิดเหตุการณ์อะไรกระทันหันเนาะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่ารู้งี้ไม่น่าทำอย่างนั้นเลยดีกว่า หรือว่าเป็นลักษณะของการที่แบบว่า มันช็อกอะแล้วมันจะมีช่วงเดือนมกราคมกุมภานะคะ มันจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกระทันหันและทำให้คุณรู้สึกเครียดมากเป็นกังวลนะคะ หลายคนอาจจะออกจากงานกระทันหัน หลายคนอาจจะถูกปลด หรือหลายคนบริษัทปิดตัวลง ธุรกิจล้มไม่เป็นท่านะคะ ใครที่ทำธุรกิจของตัวเองก็ค่อนข้างที่จะเจอปัญหาตั้งแต่ต้นปี ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของหนี้สิน ในเรื่องของต้นทุน ในเรื่องของกฎหมายนะคะ มันจะมีประดังประเดเข้ามา แล้วมันทำให้คุณรู้สึกถึงการที่แบบว่า รู้สึกเศร้า รู้สึกอัพเซตในใจนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยความที่คุณเองก็เป็นคนเข้มแข็งนะคะ ชาวราศีพฤษภเนาะ คุณก็จะตั้งสติขึ้นมาได้ แล้วคุณก็มองเห็นจุดดีของมันนะคะ ทำให้คุณสามารถที่จะฟื้นตัวกลับ ปรับเปลี่ยนความคิดกลับมามองโลกในแง่ดี กลับมามีความที่แบบ move on ไปต่อได้เนี่ยในช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ยมันต้องเป็นช่วงของการที่คุณจะต้องตั้งรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมีสตินะคะ อย่าใช้อารมณ์หรืออย่าจมปักมากเกินไป อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไป เพราะว่ามันจะดำรงอยู่แค่2เดือนเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักเนาะอะไรก็ตามแต่ แต่พอมาในช่วงของเดือนที่2ที่3เนี่ยช่วงเดือนที่3เนี่ยมันจะเริ่มของการที่คุณมองเห็นอะไรที่มันแบบชัดเจนนะคะมองเหมือนมีการตั้งสติได้เนาะแล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณล้มอย่างนั้นนานไม่ได้แล้วคุณจะต้องมีการแบบ ปรับเปลี่ยนความคิดกลับมาขยันทำงานสร้างฐานะของตัวเองต่อไปนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเป็นช่วงจังหวะของการที่คุณก็จะมองเห็นโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะ มีไฟ มี motivation มีแรงบันดาลใจ มี passion นะคะ ในการที่จะดำรงชีวิตต่อนะคะ หลายคนอาจจะหยิบจับงานเก่าๆเนาะ งานที่มันเคยค้างๆ งานที่เราเคยแบบ ไม่ได้เขาเรียกว่างานที่มันค้างๆงานที่มันค้างๆงานที่มันเป็นงานเก่าๆที่มันเคยเป็น passion เก่าที่เราได้พับโครงการไว้ค่ะนะคะ เอาหยิบออกมาทำใหม่ มันก็จะช่วยให้คุณเกิด passion แล้วมันก็จะสามารถที่จะสร้างรายได้คุณให้เป็นอย่างดี การเงินของคุณนะคะ การเงินของคุณประกบมาเนี่ยได้ไพ่5ดาบเอ้ยได้ไพ่5เหรียญก็จริง ไพ่5เหรียญนี้เราจะรู้อยู่แล้วนะว่าเป็นไพ่ของการที่แบบว่าทำอะไรก็เจ๊งใช่ไหมคะทำอะไรก็แบบว่าค่อนข้างที่จะสาหัสมากในเรื่องของการเงินนะคะ ลงทุนไปเปล่าประโยชน์ลงทุนไปไม่ได้เงินมา แต่ทีนี้ไพ่บอกว่ามันจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ ได้รับการช่วยเหลือได้รับการที่แบบว่า ถ้าคุณตั้งใจแล้วก็เชื่อในสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะค่อยๆผลิผลออกมาค่ะนะคะ มาช้าแต่ชัวร์นะ ประมาณนั้นนะคะ ขอแค่คุณเชื่อในตัวเอง เชื่อในสิ่งที่คุณชอบ เชื่อใน passion แล้วก็มุ่งมั่นไปทางนั้นนะคะ มันก็จะสามารถที่จะแบบว่า เติบโตได้อย่างที่คุณต้องการนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของดีไซน์เนาะงานดีไซน์งานใน ที่มันมีเรื่องของการออกแบบ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับกลางคืนนะคะ งานดูดวงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะ หรืองานที่มันใช้ในเรื่องของจิตวิญญาณ ใช้ในเรื่องของอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้คุณแบบว่าเจอกับ เป็น passion ของคุณอะแล้วมันก็จะทำให้แบบทุกคนยอมรับ แล้วมันก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้นะคะ เราจะมาดูกันที่ในเรื่องของ การงานก่อน การงานได้ Nine of Wands เข้ามาถึง2ใบนะคะ ได้ไพ่ Four of Coins แล้วก็ได้ไพ่ Nine of Wands เข้ามา การเงินด้วยเลยดีกว่า ปูก็จะดูเป็นภาพรวมนะคะ ว่าภาพรวมคร่าวๆของปีนี้จะเป็นยังไง แล้วเราก็ค่อยไป แยกแยะกันใน ช่วงของไตรมาสเจาะลึกในไตรมาสแล้วก็ในรายเดือนอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าถ้าเอามาดูด้วยกันเนี่ยปูว่าเป็นชั่วโมงมันก็จะไม่จบนะคะ มันก็จะยาวไป ในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของการงานนั้นคุณได้ Nine of Wands เข้ามาถึง2ใบ มันมีโอกาสมากๆนะคะ ที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ งานที่มันมี passion งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง มันจะมีการโยกย้ายตลอด หรือมันจะมีการที่คุณมีใจมุ่งมั่นในการที่จะทำ มีการทะเยอทะยาน มุ่งไปข้างหน้า มีเป้าหมายนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย งานนี้เนี่ยไม่ง่ายนะคะ มันจะมีความเครียด มีความกดดันพอสมควร แล้วคุณจะรู้สึกเหนื่อยมากๆ แต่คุณก็มองว่าเอาละ อย่างน้อยมัน ถ้ามันได้เงินมาเนี่ยยังไงคุณก็ต้องสู้นะคะ ปีนี้จะเป็นการสู้เพื่อเงิน สู้เพื่อที่จะได้สร้างฐานะ สู้เพื่อที่จะปลดหนี้เคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะ เพราะว่าหลายคนนี้ก็จะมีโอกาสมากๆที่อาจจะถูกหมายศาลถูกการฟ้องร้อง แล้วก็ถูกในเรื่องของการที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผิดชำระหนี้แล้วมีแบบขึ้นลงขึ้นศาลอะไรอย่างนี้มาเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทำให้คุณเครียดมากๆใช่ไหมคะ แต่ว่าทีนี้ไพ่บอกว่ามันก็จะเป็นช่วงจังหวะของการที่คุณก็จะหยิบจับทุกอย่างที่มันเป็นงานเป็นการเนี่ยที่มันทำเงินได้เนี่ยรื้อออกมานะคะ ออกมาทำแล้วก็ทำให้คุณแบบว่าอย่างน้อยกำขี้ดีกว่ากำตดมีเงินเข้ามามันก็ยังดีกว่าเนาะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ย มีน้อยนะคะมีเข้ามาทีละเล็กทีละน้อย แต่ว่ามันก็สามารถที่จะสะสมเป็นก้อนใหญ่ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลหรือค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยไพ่ก็ยังบอกว่ามันก็มีโอกาสมากนะคะ ที่คุณจะได้เงินช่วยเหลือจากครอบครัวเนาะ ก็ลองปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ หรือว่าเราอาจจะเป็นเสาหลักในการที่แบบว่าดูแลคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ในไพ่ตำแหน่งของคุณพ่อคุณแม่นี่เขาก็เครียดหนักเหมือนกัน ระวังในเรื่องของสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่เราด้วยนะคะ บางทีคุณพ่ออาจจะเป็นไมเกรนเป็นโรคนอนไม่หลับเป็นซึมเศร้านะคะโรควิตกกังวลคุณแม่นี้ก็อาจจะมีโอกาสที่เข้าโรงพยาบาลมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง นั่นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณจะต้องแบบว่า มาเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ หรืออีกในหนึ่งถ้ามันไม่ใช่ในเรื่องของการที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนบทบาทตัวเองมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยก็อาจจะเป็น ครอบครัวนี่แหละที่เครียดเรื่องเราแล้วแต่ว่าเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเรานะคะ คือพูดง่ายๆว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยยังไงก็ไม่พ้นครอบครัวนะคะ ถ้าเราไม่ support เขาเขาก็ support เรา แต่ว่ามันจะมีการที่แบบว่าได้เงินสูญเสียเงินเป็นก้อนเกิดขึ้นอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นกำลังใจคุณดีนะคะ มันกำลังใจคุณดี มันเป็นช่วงจังหวะของการที่คุณได้กลับไปดูแลท่านอีกครั้งหนึ่ง หรือกลับไปเป็นลูกเด็กเล็กแดงตัวน้อยๆของคุณพ่อคุณแม่นะคะ มันก็จะมีความที่รู้สึกว่า เราก็มีความอบอุ่น มีความรู้สึก เขาเรียกว่าอบอุ่นใจใช่ไหมคะ แล้วก็มีความรู้สึกถึงการที่เราจะต้องแบบ เขาเรียกว่า มีพลังงานขับเคลื่อนในการที่ใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้าได้อะค่ะนะคะ แต่ว่าทีนี้การที่ไพ่คุณได้ไพ่แบบ7เหรียญ8เหรียญเข้ามาเนี่ย การเงินนะคะ การเงินไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิด มันอาจจะแย่ในช่วงเดือน2เดือนแรก แต่ว่าพอเดือนที่3ไปมีนาคมเป็นต้นไปเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะถูกจับต้องได้เป็นก้อนนะคะ เป็นกอบเป็นกำเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความอดทน พอสมควรนะคะ มันจะเป็นงานที่คุณจะต้องใช้ทักษะวิชาชีพในสิ่งที่คุณถนัด ในสิ่งที่เป็นแบบเฉพาะตัวของคุณมากๆค่ะนะคะ ความรักค่ะ ความรักได้2โอ้ ความรักได้2ดาบ ได้2ดาบได้9ดาบแล้วก็ได้ไพ่ ราชาถือถ้วย อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าปัญหาที่ทำให้คุณเครียดหนักจนทำให้คุณแบบ ไม่เป็นอันกินอันนอนเนี่ยน่าจะเกิดจากความรักนะคะเพราะว่ามีโอกาสมากๆที่คุณจะเจอกับเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณคิดมากมากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันอาจจะมีการแยกย้ายกันเกิดขึ้นนะคะมีการฟ้องร้องกันในเรื่องของบุตร หรือมีการที่แบบว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้เขาค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจเนาะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่เขา ไม่ชัดเจนนะคะในความสัมพันธ์นี้ว่าจะไปต่อพอแค่นี้มันเลยทำให้คุณรู้สึกถึงการที่แบบ ยังลังเลว่า เราจะเอายังไงดีกับคนคนนี้คุณเข้าใจไหมมันเป็นลักษณะของการที่ปูบอกได้เลยว่าคนคนนี้เขาน่าจะมีคนอีกคนนึงในชีวิตนะคะแล้วมันทำให้คุณจับโป๊แตกได้พอมันจับได้ปุ๊บเนี่ยตัวเขาเองก็ยังไม่ได้ปล่อยมือคุณมันจะมีการกลับมาง้อนะคะมีการกลับมาง้อมีการกลับเข้ามาแบบยังอยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกถึงการที่ว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้สำคัญอีกต่อไปแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังเข้ามาเทคแคร์มาดูแลคุณอยู่นะคะเขายังมีการที่จะแบบว่ามีบ้าน2บ้าน3ดูแลเท่าๆกันนะคะมันทำให้คุณรู้สึกถึงการที่หดหู่ความเศร้าแล้วก็ทำให้คุณคิดมากมากๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปูมองว่าด้วยความคิดมากของคุณเนี่ยแหละมันทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะVery soon เร็วๆนี้ wedding separation นะคะหลายคนเนาะมันตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นแหละว่ามันจะต้องจบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันยังติดในเรื่องของ การแต่งงานมันติดในเรื่องของการแต่งงานมันติดในเรื่องของข้อกฎหมายมันติดในเรื่องของการที่อยู่กันเป็นครอบครัวทำให้การหย่าทำในเรื่องของสินสมรสทำให้เรื่องของนู่นนี่นั่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะยืดเยื้อพอสมควรทีนี้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนะคะมกราคมกุมภาเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้คุณช็อกมากๆนะคะแล้วทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วก็ได้ไพ่ separation มายังไงความสัมพันธ์นี้มันก็ต้องจบลงนะคะเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะยืดเยื้อไปนานได้กว่านี้อีกแล้วคุณทุกข์ทรมานมานานมากแล้วนะคะคุณกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็มีความของการที่คุณตกอยู่ในห้วงของอารมณ์ร่างกายซูบผอมมีความเครียดมีความวิตกกังวลและความวิตกกังวลของคุณเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณคนเดียวมันไปเกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่คุณด้วยนะคะด้วยความที่เขารักคุณมากเขาก็อยากที่จะแบบว่าเห็นคุณทุกข์เขาก็ทุกข์ด้วยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากและเศร้ามากและแบบหม่นหมองมากเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่บีบคั้นทำให้คุณจะต้องแบบก้าวเดินออกมาจากตรงนี้ได้เร็วที่สุดเหมือนกันนะคะปูเชื่อว่าในเดือน 3 เดือน 4เนี่ยมันอาจจะยังมีการคลุมเครือมีการพูดคุยมีการพยายามที่จะปรับความเข้าใจทำให้มันยังเป็นครอบครัวอยู่แต่เดือนที่5เดือนที่6นี่ปูมองได้เลยนะคะว่าพฤษภามิถุนามันจะเป็นอะไรที่แบบคุณไม่เอาแล้วนะคะคุณไม่เอาแล้วคุณไม่อยากที่จะอยู่ตรงนี้แล้วคุณรักตัวเองคุณสงสารคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นคุณก็จะพยายามที่จะตัดอะไรที่มันไม่ใช่ออกจากชีวิตแต่ในขณะเดียวกันนะคะชาวราศีพฤษภก็หลายๆคนก็จะมีลักษณะของการที่แบบว่าตัดไม่ได้ขายไม่ขาดยังรักเขาอยู่นะคะเพราะว่าในเรื่องของความรับผิดชอบเขาก็เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีเนาะ มีความเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีมีความเป็นแบบ ก่อนหน้านี้มันก็ดีมาตลอดแหละเราก็พยายามที่จะแบบมองเห็นข้อดีของเขาอยู่มันก็เลยยังทำให้แบบว่าตัดไม่ได้นะคะแต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะกลับมารักตัวเองนะคะ แล้วยังไงซะจุดจบนี้ไม่ว่าคุณจะยืดเยื้อแค่ไหนกันได้ไพ่ separation เข้ามามันก็หมายความว่า ซื้อเวลาไปก็เท่านั้นนะคะ ก็ปีนี้ทั้งปีอาจจะเป็นปีหนึ่งที่คุณรู้สึกเหนื่อยช็อกเหงาเศร้า เสียใจมากๆนะคะ แต่ว่า ปูว่าคุณจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็กลับไปอยู่กับครอบครัวค่ะนะคะมันจะเป็นอะไรที่การกลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วมันจะฮีลใจคุณที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภนะคะเนาะไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเองไม่มีใครรักเราเท่ากับคุณพ่อคุณแม่เราอีกแล้วนะคะอย่าเสียเวลาอย่ายืดเยื้อนะคะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าคนเขารักเราจริงๆอ่ะมันก็ จะไม่ทำร้ายกันถึงขนาดนี้ค่ะนะคะ ก็สำหรับชาวราศีพฤษภก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ